เฮฮาข้ามโขง
เฮฮาข้ามโขงกลับมาเลยครับ เรื่องนี้กะห้าแบบเข้มๆคมๆขำๆเฮฮาข้ามโขงแบบฉบับของบ่าวปัญญา ชาชงการบุญสมไพรงามนำเสนอ เป็นเรื่องเล่าของคุณยายเคียมยายเคียมไปกับหมู่สองคน มื้อนี้เราสิไปม่นพระ หลวงปู่เตาอยู่วัด เพื่อสิไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ไปเคียมพากูไปแน่กูสิไปม่นหลวงปู่เตาไป ทำบุญวัดมืออื่นทำบุญบ้านมืออื่นเพิ่นว่า ก็เลยชวนกันไปครับยายเคียมนะฮะ ไปกะ ขณะนั้นครับ <laughs> หลวงปู่เตาก็กำลัง นั่งยงโยสั้นเขา สารซุ่มไก่อยู่ สังกะรีวัดกับบ่อยู่เด็กน้อยวัดกับบ่อยู่แล้วก็นั่งอยู่ผู้เดียวอยู่เดินเนาะนั่งสั้นเขากำลังกลุ่มสาร ซุ่มไก่อยู่
โอ้ยจะเป็นสารยากตาก็บ่ดีโอ้ย
จมแต่นั่งสั้นเขาเด้ ส่วนยายเคียมกับยายมดก็ไปหอดปุ๊บกะ สิไปหาดอกไม้ไปเคียมไปหาดอกไม้มาหาครูแน่ผู้สีมีมนต์หลวงปู่เพิ่นแม่นบ่ฮึ แม่นแม่นแม่นนิมนต์พระต้องมีขันดอกไม้ขันหาสันตัวเงินพร้อมเด้อ ไปไปไปว่าแล้วสองยายไปหอดกับไปนั่งคูเขาลง นะครับส่วนหลวงปู่เตากับนั่งอยู่ทั้งแค่ นั่งยองย่อสารซุ่มไก่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่ ในขณะนั้น หลวงปู่แล้วกันหันหลังให้เด้
เอ้า เสียงผู้ใดมาล่ะมาหยังล่ะ
เราสิ่งตามมาเบิงเห็นยายเขียมกับยายหมดมา ยายเขียมยายหมดก็ได้ดอกไม้ขันหาก็มานั่งยองย่อนั่งแต่แมบแถบขาอยู่ข้างล่าง อันคือจังสี่ดอกหลวงปู่เตา มื้ออื่นอีสันสิขึ้นบ้านใหม่ลูกหลานมันสิขึ้นบ้านใหม่ ก็เลยว่าสิมา นิมนต์
เอ้า นิมนต์หยังล่ะ
<laughs> ซ้ำนั่นแหละครับ หลวงปู่เตาเราหันหน้ากลับมาแต่เนี่ย
สินิมนต์บ่ นิมนต์นี่หยังอ่ะฮะ
เราก็หันหน้ากลับมาหันมาบุญพาสบงเอาเล่าหันบ่เอาครับบาที่นี่ <laughs> บักไข่หามเล่าเหลี่ยมเมาเมาอยู่ เอาเราหันหน้ากลับมาบอกครับ ยายเคียมกับยายหมดนั่งอยู่ข้างล่างถือขันหายกมือพอวออยู่ ก็เลยตกตะลึงครับในเมื่อเห็นบักกัน บักไข่บ้านะ <laughs> เหลี่ยมมงมงอยู่
เอาว่าจะไหนยายเขียมมาม่นหยังเกาะบอกมาดู
เท่านั้นแหละครับยายเคียมก็เลยตกตะลึง หลังจากเห็นไข่เหลี่ยมมากๆคือจังสีดอกหลวงปู่เตาอีฉันว่ามื้ออื่นนี่สิทำบุญขึ้นบ้านใหม่ เลยว่าสิมามนต์หำต้นหลวงพ่อนี่ ไปสวดมนต์บ้านให้แน่ สิมามนต์หำต้นหลวงพ่อนี่ ไปสวดมนต์บ้านให้แน่
อีหยัง สวดหำโตนจังได๋ มามนต์หำโตนจังได๋ ข้อยเป็นพระเด้อ บ่แม่นไข่หำ
โอ้ย ขอโทษ อีฉันจำผิด อันมนต์หลวงปู่เต่าไปวัดแน่ บ่แม่นมนต์หำโตนดอกค่ะน้อย <laughs> มันตกสะเพอ มาสิมามนต์หลวงพ่อ กลายเป็นว่ามามนต์หำโตน
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร 062 342 6563 เด้อ